ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เชียงใหม่เยอะแล้วเนี่ย
เหรอ
ฝุ่นการเมืองก็เยอะ
ทำไมต้องปรับครม.
อ่า
ทำไมต้องปรับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้หลายกระทรวงเนี่ยงานไม่คืบหน้า
เออนี่จริงไหมจริงไหม
จริง
ครับหลาย
จริงนะ
ผมผม
กระทรวง
ผมว่านะความจริงไม่จริงอ่ะคุณเศรษฐาทวีสินรู้ดีที่สุด
ผมว่านะภายในสี่ปีนี้ผมเชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ย
นี่
ครับ
เอากระทรวงมหาดไทยแน่นอน ต้องบอกว่าดีขึ้นหน่อยนะฝนตกฝนตกตอนตอนตั้งแต่ตอนเช้าวันเสาร์กรุงเทพเนี่ยฝนตกหนัก
อะไร กรุงเทพ ไม่เกี่ยวกับเชียงใหม่
ฝุ่น พี เอ็ม นี่เบาลงเยอะ
ไม่เกี่ยวกับเชียงใหม่
โอ้แต่เชียงใหม่ตกไหม
ไม่ตก
ฝุ่นเยอะเหรอ
ฝุ่นเยอะ
โอ้โห
และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เชียงใหม่เยอะแล้วเนี่ย
เหรอ
ฝุ่นการเมืองก็เยอะ
แสดงว่าฝุ่นจากเผาป่าก็มี
อ่ะ
คนไปเชียงใหม่เยอะก็เดินไปเดินมาฝุ่นขึ้น
ก็ขึ้นและก็ฝุ่นการเมืองที่ผมบอก
เหรอ
อย่างเยอะ
อย่างเยอะเลย
ฝุ่นการเมืองตอนนี้มาคลุก คลุมอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลครับ และก็ตอนนี้
อืม
ยกมือค้านพี่โอก่อน
อ่ะ
เออ
ไปไปที่เชียงใหม่เลย
เชียงใหม่เลยใช่ไหม
อ่า
ไปที่เชียงใหม่
ไม่อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล ฝุ่นการเมืองอ่ะ
อ๋อครม.ไปเชียงใหม่ เขาเขาไปสัญจรพะเยา
งั้นผมถามแบบนี้ผมว่าที่เชียงใหม่ก็ได้ข้อสรุปไหมว่าว่าว่าครม.โฉมใหม่จะเป็นยังไง
ไม่ได้ข้อสรุป
ยังไม่ได้เหรอ
เขาได้ข้อสรุปกันตั้งแต่กรุงเทพ
อ๋อเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ คนที่มีข่าวว่า
อ่า
จะโดนโยกบ้างจะอะไรบ้างไปเกาะติดที่เชียงใหม่
นี่
ทำให้เกิดฝุ่น
อ๋อถ้าเห็นใครไปเชียงใหม่นั้นคนสุ่มเสี่ยงเหรอ
นี่
สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงด้วย
พี่วี พี่วีพี่ช้างเขาบอกว่าฝุ่นเลข จางเลยครับเมื่อมีโอกาสเข้านั่งร่วมโต๊ะกับสามนายก
ครับ อ่า ไม่แน่
คนนั้นคือมอทอครับ
ไม่แน่
ที่มหาดไทย
อ๋อม
อ่า
อ่าเขาว่าบอกว่าเกลียงกัลปตินันก่อน
ทเหรอ
อ่า
หน้านี้ชื่อหายตอนนี้กลับมา
จริงอะ
นิ่งเลย
ยังไม่แน
ยัง่
พี่
อ่า
ไม่แน่
โอคือเห็นตอนแรกกับตอนสุดท้ายคนละเรื่องกัน
ถึงตอนนี้รัฐบาลเศรษฐาทวีสินนับจากแถลง
อ่า
ครับ
นโยบาย สิบเอ็ด กันยาปี หกหกเนี่ยเจ็ดเดือนกับหกวัน
ครับ อ่าถึงวันนี้นะ
โอ้โหนี่เลข เลขสวยนะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดกันยา
เจ็ดเดือนหกวันนะ
เจ็ดหก
จนถึง
โอ้
เจ็ดหก
วันนี้
เจ็ดหกเจ็ดหก
เออเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดหก
เออเอออย่าอย่าไปซื้อหวยนะ
ครับ
อ่ะ
พอพูดถึงฝุ่นตลบการปรับครม.
อืม
เขาบอกว่ามันมีอยู่สองช่วง
ครับ
ที่มีโอกาสที่จะปรับ
ครับ
อ่า
อ่า
ช่วงแรกเลยพี่ช้าง
ช่วงแรกปิดสภาเก้าเมษา
เออมันมีผลอะไร
นายกขอเร็วเลย
นี่นายกอะ
นายก
นายกอยากได้ช่วงนี้เหรอ
ความต้องการของนายกบอกว่าหลังปิดสภาปรับเลยได้ไหม
เอ้าก็ไหนนายกบอกว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่ปรับครม.
ครับ
ทางการเมืองต้อง
อ่ะอันนี้นายกทางการ
อ่าอ่ะ
นายกทางการ
นายกในตำแหน่ง
นายกทาง
ครับ อ่ะ
อ้าวแล้วยังไงฮะ
บอกว่าหลังปิดสภา ปรับเลย
ปรับเลย
หลังปรับ
เพราะว่าเบื่อแล้วที่จะเป็นรัฐมนตรีคลัง
อ่า
เดี๋ยวมาบอก
แล้วอีก
อีกชุดหนึ่ง
อีกอีกช่วงหนึ่งล่ะครับ
อีกช่วงหนึ่งก็คือหลังสิบพฤษภาซึ่งเป็นวันสิ้นสุดของสวชุดนี้
ทำ สวสวครบเทอม
สวชุดนี้จะหมด วาระ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
สิบนี่นะสิบพฤษภาพอตั้งสิบเอ็ดพฤษภา
อ่า อืม
จะหมดสิบเอ็ดสิบพฤษภา
ครับ อืม
เออ
นะแต่ต้องอยู่รักษาการก่อนเพียงแต่อำนาจเลือกนายกหมด
อ่า
หมด
ไม่มีครับ
เกลี้ยง
หมดเปลี่ยนแน่นอนครับพอพูดถึงฝุ่นตลบปรับครม.ทำไมต้องปรับครม.
อ่ะ
อ่ะ
ทำไมต้องปรับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้หลายกระทรวงเนี่ยงานไม่คืบหน้า
เออนี่จริงไหมจริงไหม
จริง
ครับ
จริงนะจริงนะ
หลายกระทรวง
ผมผม ผมว่านะความจริงไม่จริงอ่ะคุณเศรษฐาทวีสินรู้ดีที่สุดครับ
ไม่ไม่ได้หมายความว่าทุกกระทรวงนะหลายกระทรวง
อืม
หลายกระทรวงบางกระทรวงไม่ได้เหรอ
อืม
มากกว่าครึ่งหนึ่ง
มากกว่าครึ่งเลยเหรอ
มากกว่าครึ่ง
อ่า
กระทรวงเราทั้งหมดแต่ยี่สิบเหรอ
ยี่สิบ
โอ้โหนี่มากกว่าครึ่งเลยเหรอโอ้เยอะนะถ้าหลายกระทรวงงานไม่คืบหน้าเนี่ย
มากกว่าครึ่ง ครับ
อ่า
ประการที่สองวางรัฐมนตรีไม่สอดคล้องกับกระทรวงกับงาน
อันนี้แน่นอนชัดเจน
เพราะช่วงตั้งรัฐบาลเขารีบไปตามโควต้าก่อนใช่ไหม
อ่ะ
อ่า
ใช่
แต่ตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วมันต้อง
อันนี้ต้องต้องกระชับแล้ว
ต้องกระชับแล้ว
เอาดูเลยนะคุณดูกระทรวงศึกษาสิ
ครับ
ตรงไหม
กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยตอนนี้
กระทรวงเอ่อไอ
อ่าท่าน
พี่ตุ้มพี่
พี่อุ้มพี่อุ้ม
พี่อุ้มพี่อุ้ม
เอ่อท่านเพิ่มพูนชิดชอบ
เพิ่มพูนที่ชอบไม่ตรงเลย
เหมาะ
ท่านเป็นนายตำรวจเนาะ
เหมาะเหมาะจะอยู่กระทรวงมหาดไทยมากกว่านะ
ใช่
แต่ได้ข่าวว่ากระทรวงศึกษาเนี่ยภูมิใจไทยก็ขอเทรดเหรอขอแลกเลย
ขอแลกแต่จะแลกอะไรล่ะ
แลกกับใคร
เขาอยากแลกกับคมนาคม
ต้องบอกกระทรวงศึกษานี่กระทรวงสำคัญกระทรวงสำคัญเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระทรวงศึกษาและคมนาคมเลยเหรอเพราะฉะนั้นอันนี้เอากระทรวงศึกษามีกระทรวงอะไรอีกพี่ช้างที่
อ่า เออเออ อ่า
ฮะ
คุณดูกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อ่า
เอาแต่ลุงป๊อตทำไมล่ะ
โอ้โหนี่กระทรวงอินเตอร์กระทรวงเศรษฐกิจกระทรวงสำคัญตอนนี้ฝุ่น พี เอ็ม เต็มไปหมด
อ่า
และต้องกำหนดกติกาโลก
เออพี่พี่โอที่กระทรวงก็เต็มนะ
อ่า
ฝุ่นฝุ่นนะ
ฝุ่นนะ
ฝุ่นฝุ่นเต็มเหมือนกันแหละ
อ่า
กระทรวงจริงๆเราพูดตลอดลุงป๊อตเนี่ยนะพลเอกพัชรวาทวงสุวรรณเนี่ยแกเหมาะด้านหลังนะข้างหลังนะข้างหน้าเดี๋ยวหน้าเขาจะหาคนข้างหน้าป่ะ
ครับ ครับ ก็ลุงป๊อตเนี่ยเขาเหมาะกับฝ่ายความมั่นคงกระทรวงความมั่นค่ง
ใช เขาถนัด
เขาถนัด
ไปกลาโหมไหมไปกลาไป
เออ
แล้วแล้วแต่นายกนายกจะยอมไหมบิ๊กทินจะยอมเปล่า
กลาโหมไปมหาดไทยไหม
เออ
เพราะฉะนั้นกระทรวงนี้มีกระทรวงไหนอีกที่ไม่ตรงกับงาน
เอาที่คุณพูด
ก็หลายกระทรวงแรงงาน
บิ๊กทินเนี่ยไง
กระทรวงแรงงานตรงไหม
กระทรวงแรงงานรัฐมนตรีพิพัฒน์อยากนั่งท่องเที่ยว
อ่า
อยาก
แต่เยอะ
ก็ทำมาแล้วสี่ปี
นั่งท่องเที่ยว เขาวางรากฐานไว้เยอะ
อ่าแล้วอยากจะไปทำใหม่เพราะว่า
อ่า
ผมว่าถ้าถามรัฐมนตรีเออ
ท่องเที่ยวเนี่ยนะ สำคัญกับภาคใต้
เออแล้วแล้วไงแล้วเพื่อไทยจะเอาแรงงานเองเหรอแลกกันเหรอ
อืม
ก็ตอนนี้มี
นี่
คนคิดนะว่าขอดูแลงานเพราะว่ามันเป็นนโยบายที่ต้องทำให้ได้หกร้อยบาท
ค่าแรง
เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดแต่บอกหลายหลายที่ไม่ตรงกระทรวงอวตรงไหมอว
อ่า อ่า อุ้ย
รัฐมนตรีพึ่งอ่ะ
อวเนี่ยมันคือตัวนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนักพัฒนานักอุดมศึกษานักก้าวหน้า
อ่าแล้ว
อ้าวทีนี้คุณคุณดูแล้วกันคราวนี้ตัวรัฐมนตรีที่ไปกำกับดูแล
กระทรวงแรกไม่ตรงเลยนะ
กระทรวงอะไร
อ่า
กระทรวงการคลัง
เออ
ซี อี โอ กับ ซี เอฟ โอ ไม่ควรอยู่ด้วยกันไอ้นี้
ไม่ควร
นี่
แน่นอน
นี่พอเวลาเขาด่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอ่ะตอนนี้เขาด่าถึงนายกเลยครับ
เอาไปนู้นเลย
อ่า
ไม่มีพรอพกันดากั้นและถ้าทำผิดทำพลาดถึงนายกรัฐมนตรีเลย
ใช่ ผม พี่โอพี่วีจำได้ไหม
อืม
ผมบอกมาเสมอ ไม่มีผู้นำไหนในโลกที่
ครับ
อืม
จะควบระหว่างประธานาธิบดีหรือนายกกับกระทรวงคลัง
ช่วงนั้นรีบๆคนที่ติดต่อไม่มาอ่ะกระทรวงนี้ล่ะกระทรวง
อ่า
ครับ
พาณิชย์อ่ะ
กระทรวงพาณิชย์เนี่ยจริงๆเนี่ยพี่อ้วนเนี่ยไม่ได้อยากเป็นแต่จำเป็นต้องเป็นพี่อ้วนอยากเป็นกระทรวงอะไรมากที่สุด
เออ พี่อ้วนเนี่ยพี่อ้วนเนี่ย ใช่ไหม มาไทย ผมว่านะภายในสี่ปีนี้ผมเชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ย
นี่
ครับ
เอากระทรวงมหาดไทยแน่นอนทักช่วงหนึ่ง
คุณเป็นพยาธิในท้องพี่อ้วนแน่นอนเลย
เอาที่จริงแล้วเนี่ย พี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยเหมาะจะนั่งกระทรวงมหาดไทยมากนะ
เหมาะที่สุด
เหมาะเหมาะ
เหมาะเลยและตรงเลยเพราะว่า
ในฐานะผู้จัดการรัฐบาลด้วยนะ
หนึ่งเนี่ยนอกจากเป็นผู้จัดการรัฐบาลแล้วเนี่ย เป็นคนที่มียุทธศาสตร์ทางการเมืองการบริหารมากโดยเฉพาะเรื่องการเมืองการปกครอง
อืม
เออกระทรวงวัฒนธรรมล่ะ
ใช่
ครับ
ตรงกับงานไหมระวังดิ
โอ
กระทร้วงวัฒนธรรมเนี่ยความจริงอ่ะเขาอยากนั่งกระทรวงแรงงานมากกว่า
เอาเอาเลยอ่ะเดี๋ยวก็ลงรายละเอียด
อ่าเห็นไหมล่ะ
อ่า
อ่าอ่าอ่ะ
มีกระทรวงไหนอีกไม่ตรงพี่พี่เปียว
โอ้ ไม่ตรงปกแทบทั้งสิ้นละ
ครับ อืม
เหรออ่ะ
ไม่ตรงปก
อันที่สามต้องบอกว่าหลังเจ็ดเดือนเนี่ยประเทศมีโจทย์ใหม่เยอะ
ครับ อืม
อืม
ตัวแปรทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมนี่เปลี่ยนไปเยอะเพราะฉะนั้นหลังบริหารผ่านเจ็ดเดือนเนี่ยตัวแปรมันเปลี่ยนเพราะตัวแปรเปลี่ยนต้องจัดการใหม่
ครับ ใช่
ใช่
อันนี้ฟังขึ้นไหม
ตอนนี้เจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
คุณนับวันนะนับเจ็ดเดือนกับหกวัน
ครับ
ครับ
ผมว่านายกเศรษฐาทวีสินก็นั่งนับนิ้วอยู่เหมือนกันน่ะ
อ่า ครับ
แล้วอันที่สี่นี้นี่เป็นสไตล์กลุ่มไทยรักไทยเพื่อไทยสไตล์ชินวัตรพรรคเลย พอเปลี่ยนพอไประยะหนึ่งก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะ
ที่จริงแล้วจะจะบอกว่า แค่ไทยรักไทยหรือชินวัตรไม่ได้
อืม
เพราะ เป็นเรื่องปกติเวลาจัดสรรของการเมือง
ของการเมืองอ่ะ เออ
เวลาจัดสรรตำแหน่งเนี่ย
ครับ อืม
ตำแหน่งมีสามสิบหกคนอาจจะหลายตำแหน่งนะสามสิบหกคนเนี่ย
สามสิบหกคนอ่า
ครับ
หายไปหนึ่งแล้วคือนายก
ครับ
อ่า
เหลือสามสิบห้า
อืม
คนอยากเป็นเป็นร้อยไหม
ก็เป็นร้อยไง
โอ้อยากเป็นทุกคนเลยนักการเมืองอ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเป็นได้สามสิบห้าคน
อ่า
แล้วจะไปแก้ปัญหาคนที่ไม่ได้เป็นยังไง
มันก็ต้อง
อันนี้นี่ขอไอ้ไอ้คนที่นั่งอยู่ก็บอกว่าเอางี้ขอเวลาหนึ่งปีแสดงผลงานแต่พอนี้มันเจ็ดเดือน
อ่าเขา คนที่จัดครม.เขาบอกว่าเอาหน้าเดี๋ยวจะมีการปรับครม.ไว้รอบหน้า
อ่า อ่า อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นพอพ้นหกเดือนเจ็ดเดือนถ้าปรับไปก็แปดเก้าเดือนแล้วนะ
อ่า
แล้วคนที่จะอยู่ต่อก็ต้องนั่งโต๊ะเดียวกัน
ใช่อ่าอ่ะ
อ่า
เอาแน่นอนครับตอนนี้สิ่งหนึ่งที่พูดถึงตอนนี้ก็คือว่าที่จะเล่นเกมตอนนี้คือเปลี่ยนรัฐมนตรีคลังก่อน
ครับ อ่ะ
เฮ้ย
เปลี่ยนรัฐมนตรีคลังก่อน
ครับ
สำคัญเลยเนี่ย
โจทย์ใหญ่เลย
โจทย์ใหญ่เลยเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสำคัญมากในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตอนนี้เวลาทะเลาะกันนายกลดชั้นไปทะเลาะกับผู้ว่าแบงค์ชาติ
อ่ะ
นี่ไง
ต้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยจัดการ
เนี่ยบอกว่า เนี่ยเข้าเข้าไปแล้วนะ
อ่า
ไปเจ็ดเดือนแล้ว
อ่าเนี่ย
เนี่ย
มีกระแสข่าวว่าเศรษฐาจะลุกจากเก้าอี้ขุนคลังแล้วหาคนอื่น
นี่ไม่ได้เกิดกระแสข่าวที่เนชั่นนะ
ที่
กระแสข่าวนี้ได้รับการยืนยันจากเพชรบุรีเพื่อไทยนั่นแหละ
อ่า
เพชรบูรณ์
แต่
ไทย
แต่แรกเนี่ย ก็ไม่ใช่ชื่อคุณเศรษฐาจะเป็นรัฐมนตรีคลังแต่
อ่า
เออ
ครับ
หาคนไม่ได้คนที่ไปเจรจาเขาไม่ยอม
ไม่ยอมเลย
ไม่ยอมมาก็
อ่า
เออ
ต้องนั่งควบไว้ก่อน
นั่งพูดไปก่อน
เจ้านายเจ้านายไม่ยอมให้
แล้ว อ่าแล้วพอนั่งควบปั๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันของร้อนนี่หว่า
อ่า
แล้วต้องมาดูว่ากระทรวงไหนล่ะที่สุ่มเสี่ยงที่จะถูกปรับมีกระทรวงอะไรบ้างอ่ะ
ครับ อ่ะ
นี่
กลาโหมมีด้วยเหรอ
กลาโหมมี
โอ้ กลาโหมไม่มีรัฐมนตรีช่วยนะครับมีรัฐมนตรีว่าการ
เพราะว่า ถ้านายก
อืม
ลุกไปแล้วนายกจะควบอะไรดี
เออควบกลาโหมสิ
มันมีมันมีวิธีก็ก็คือว่าในส่วนของ เก้าอี้หนึ่งซีทที่อยู่ในส่วนของการโยกย้ายแต่งตั้งอ่ะสำคัญมาก
ครับ อืม
เออ
ถ้าไม่มีเก้าอี้นี้อยู่เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นอำนาจของเหล่าทัพหมด
อืม
แล้วต้องต้องเอารอบเมษาก็ปรับปรับด้วยใช่ไหมปรับเหล่าทัพด้วยใช่ไหม่
อ่า ใช
ค่รับ
งั้นกลาโหมหนึ่งตำแหน่งหนึ่งกระทรวง
ใช่
ครับ
จับตานะครับเป็นกระทรวงที่อ่อนไหวกระทรวง
อืม
อ่ะ
การคลังบอกไปแล้ว
กระทรวงการคลังบอกไปแล้วแต่ไม่ใช่แค่ตัวรัฐมนตรีว่าการนะ
นั่น
อืม
จะมีการโยกและก็เปลี่ยนรัฐมนตรีช่วยว่าการด้วย
ไง อ่าเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดกัน
ครับ
กระทรวงท่องเที่ยวมีลุ้นเหรอ
กระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้ข่าวหนาหูว่า
ครับ
อยู่ที่เดิมไม่ได้
อยู่ที่ไหนไม่ได้นะ
แต่ยังมีตำแหน่งในครม.
อ่าเดี๋ยวค่อยดูก่อนกระทรวงวัฒนธรรม
กระทรวงวัฒนธรรมเมื่อท่องเที่ยวเปลี่ยนก็ต้องมาเปลี่ยนวัฒนธรรมด้วย
โอ้โหมีผลเหรอ
เออ
อ่า
เออเออ
ต่อไปพี่โอสำนักนายกเหรอ
สำนักนายกนี่มาตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
สำนักนายก
สำนักนายกรอบนี้ดูให้ดีนะ
อ่า
ครับ
ดูให้ดีอาจจะมีการปรับหลายๆอย่าง
อ่ะ
สำนักนายก หนึ่งคนเดิม อาจจะอยู่ยากและอาจจะมีคนใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งคน
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเป็นใคร เดี๋ยวมาเฉลยกัน
อืม
ครับ
อ่ะ
กระทรวงศึกษาเมื่อกี้พี่โอบอกแล้ว
กระทรวง
ครับ
นี่ทางเพื่อไทยบอกว่ากระทรวงศึกษาเขามอบสิทธิ์ให้กับทางภูมิใจไทยแต่ตอนนี้คนที่กระทรวงศึกษาบอกว่าชักจะอึดอัด
อ่า อ่า
อึดอัดใช่ไหม
อึดอัด
เอา
อ่าเพราะเพราะไร้นโยบายไม่ได้
อึดอัดกับรัฐมนตรีหรืออึดอัดรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีไม่ไม่ถนัดตรงนี้
งาน งานรัฐมนตรีก็ไม่ถนัด
เหรอ
ครับ
อืม
นะกระทรวงสาธารณสุขล่ะ
อ่ะ โอ้ยกระทรวงสาธารณสุขสบาย
กระทรวงสาธารณสุขมีว่าการกับช่วยใครอ่อนไหว
ผม ผมว่าช่วยอ่อนไหวครับไม่ใช่ว่าการนะ
ตอนนี้
ช่วยช่วย
กระทรวงสาธารณสุขล่าสุดก็ต้องบอกว่า หกสิบ สี่สิบ
หกสิบนาทีวะ
เออ
หกสิบ ยังอยู่
สี่สิบ
สี่สิบ ต้องไป
อ๋อเหรอว่าการหรือว่ารัฐมนตรีช่วย
ทั้งสองคน
ทั้งสองคนเลยเหรอ
อ่ะ
กระทรวงแรงงานแน่นอนพูดแล้ว
แรแรงงานมันอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการว่าจะเอายังไงเออ
รัฐมนตรีพิพัฒน์เนี่ยเขาอยากได้กระทรวงท่องเที่ยวแต่ต้นนะ
ผมว่า
เออ
กระทรวงแรงงานอยู่ที่เพื่อไทยตัดสินใจว่าจะเอาเรื่องนโยบายหกร้อยบาทเป็นหลักไหม
อ่ะ
อ่ะ
เมื่อกี้บอกแล้วกระทรวงไหนบ้างตอนนี้จะลงรายละเอียดรายคนแล้วแหละ
ครับ อ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อืม
โอ้โห
มีชื่อคนนี้ฮะ
ครับ
คุณพิชัยชุนหวชิระ
ตอนแรกพอมีชื่อพี่ชัยขึ้นมาพี่ชัยหลายๆพี่ชัยเต้นกันเลยนะครับ
แน่นอนก็
พิชัยแดงก็เต้นใช่ไหม
เต้น
แต่ว่าพี่ชัยชุนหวชิระนะครับ
อ่า เพราะเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอยู่ปัจจุบัน
เป็นที่ปรึกษาอยู่แล้ว
และเป็นประธานตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เป็นประธานบริษัทบางจากด้วย
อืม อืม
ข่าวว่าตอนแรกๆเลยเนี่ยก่อนที่นายกจะควบมีชื่อนี้ด้วยนะ
ครับ
มี
มีชื่อไหม
มีมีชื่อเข้าไป
ก่อนชื่อนี้มีชื่อก่อนคนหนึ่ง
อ๋อเอ่ออ๋ออ่าง แล้วก็ชื่อพิชัยแต่ว่าตอนนั้น
ใช่ครับ
และคุณเผ่าภูมิ
เผ่าภูมิเนี่ย
นะ ปัจจุบันเป็นเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเลขานุการนะ
อ่า อ่าอ่า
ครับ
ก็จะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
โอ้โหน่าจับตานะเผ่าภูมิ
น่าจับตามากกรณีนี้
เอ้าแล้วเผ่าภูมิไปแล้วจุลพันธ์ไปไหน
และทำให้ชื่อ คุณจุลพันธ์เนี่ยตอนนี้มีอยู่สองที่
เออ
อืม
ที่ที่แรกที่เกิดเนี่ยนะครับก็จะไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
สองที่ ที่ไหน อ่า
ครับ
นะและมีชื่อแคนดิเดต
อืม
ที่จะเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งนะก็ชื่อชื่อคุณธีรัตน์สำเร็จวณิช
อันนี้สสเพื่อไทยกทม
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวกทมหนึ่งเดียว
นะ
เขาบอกว่าเนี่ยฮะธีรัตน์เนี่ยสสเพื่อไทยเนี่ยมีลุ้นมากนะ
มีลุ้นมาก
และก็คุณชูศักดิ์สิริ
มีลุ้นมาก
ชูศักดิ์
นินสิรินินนักกฎหมาย
ถ้าเอาอาจารย์ชูเอาอาจารย์ชูศักดิ์มาแสดงว่าเน้นเรื่องของข้อกฎหมาย
ครับ
อ่ามันมันมีช่องโหว่อยู่ในกระบวนการทำงานของทำเนียบรัฐบาล
โอรัฐมนตรีวัฒนธรรมไม่มีคู่แข่งเลย
รัฐมนตรีว่าทำคนใหม่แนวโน้มจะโยกมาจากรัฐมนตรีท่องเที่ยวฮะ
ครับคุณสุดาสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
นี่ลูกสาวของเสี่ยแป้งมันเลยนะ
อ่า
ครับ
ครับส่วนที่กระทรวงท่องเที่ยวกีฬาคราวนี้
วีรศักดิ์ นี่มีลุ้นกี่คน
วุ่นเลยครับ
ครับ
มีลุ้นกี่คน
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์
สามคน
เอาละสิ
เสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
เอาละสิ
และคุณพิพัฒน์รัชกิจประการจะ
พิพัฒน์
เออ
ถ้าแลกกับแรงงาน
วัน วันก่อนนะ
อืม
ผมเห็นกระทรวงท่องเที่ยวเขาจัดแถลงข่าวที่กระทรวงท่องเที่ยวนะ
อะไร
อ่า
ที่ททท
ครับ
ปรากฏว่าท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์ก็ไปไปแถลงข่าวก็เป็นเรื่องเทศกาลสงกรานต์
ไปไปเหรอ
วัฒนธรรมไงวัฒนธรรม
ไม่แล้วไป ไปในฐานะอะไรหรือว่าดูงาน
ไปดูไม่แน่ใจ
วัฒนธรรม อ้าว
มันแต่แต่ลุ้นข้ามข้ามพรรคด้วยนะครับคือ
ครับ ครับ
ใช่
มีโอกาสรัฐมนตรีพิพัฒน์จะกลับท่องเที่ยวก็ได้
อันนี้ที่เกษตรครับ
ครับ ครับ
เกษตรครับ
เกษตรมีรัฐมนตรีช่วยกี่คนตอนนี้
หนึ่งสองคน
สองคน
สองคน
อนุชานาคาสายแล้วก็ชยาพรหมา
ใน ชัยยาพรหมา
เออ
เหรอเหรอ
อ่า
เหรอเหรอเหรอ
อ่าเห็นไหมแต่ในพรรครวมไทยสร้างชาติเขาบอกก็ปั่นป่วนเหมือนกัน
แต่
ครับ
ตอนนี้มีสามสายครับ
อืม
สายแรกคือสายสุชาติชมกลิ่น
สาย ชมกลิ่นอันนี้สสในมือเขาก็พอสมควรนะ
มีสสอยู่ในมือ
ครับเออ
และตอนนี้คุยจบ
จบไหม
จบ อ่ะคุยจบจากเดิมเนี่ยไม่เคยอยู่ในเครือข่ายตอนนี้เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้ว
จบแล้ว ครับและจบแล้วมีลุ้นมากที่สุดที่จะเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรแทนอนุชานาคาสาย
อ่า แต่สายอีกสายหนึ่งสายสอสายกำนันครับ
อ่า
สายกำนันเหรอ
ยังแข็งอยู่กับสายเลขาจะสนับสนุนดวงฤทธิ์
อ๋อดวงฤทธิ์นะ
อ่าเบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง
อ่า
ขณะที่อีกฝากหนึ่งเขาบอกว่าสุราษฎร์ธานีทำได้ดีดีคว้ามาสามสี่คนอ่ะไม่มีเก้าอี้เลยเหรอ
ก็
เออ
มันรวมภาคใต้แล้วภาค
อ่า
ลงบ้าง
ใต้เนี่ยได้หนึ่งเดียวซีทใหญ่ด้วย
ได้ คืออุตสาหกรรม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
เออ
อ่
อุตสาหกรรม
รัฐมนตรีอุตสาหกรรมเอา
า
เพราะฉะนั้น
ไปแล้วไง
นี่
ถ้าไปนับโควต้าแล้วยากแล้ว
นี่
เออ
นี่คือสิ่งที่เขากำลังต่อสู้กันอยู่
ครับ อืม
และแน่นอนอีกที่หนึ่งคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ
อืม
เพราะก่อนนั้นเป็นโควต้าของพลังประชารัฐใช่ไหม
ครับ
อ่า
และคุณไผ่เนี่ยขาดคุณสมบัติใช่ไหม
ยัง
อืม
มีปัญหาคุณสมบัติยังไม่ขาด
มีปัญหาเออมีปัญเอามีปัญหาแล้วกันขออภัยมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติและถึงตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ
ครับ ครับ แต่คุณไผ่ก็ไปเชียงใหม่นะ
อ่า
ไปไหมไป
ไป
ไป
ไป คนคนที่ลุ้นในนามของโควต้าพลังประชารัฐมีใครบ้างพี่โอ
แข่งกันสองสาย
สองสายเหรอ
คือสายผู้กองเนี่ยตอนนี้น่าจะค่อยๆค่อยๆดาวลง
นั่นเลยใช่ไหม
อืม
แต่สายลุงป้อมแข็งโป๊กเลยครับตอนนี้
สายลงป้อมเหรอ
สายลุงป้อมครับแต่สายลุงป้อมแบ่งเป็นสองสายสายหนึ่งคือสายแปดริ้วกับอีกสายหนึ่งคือกำแพงเพชร
อ๋อไปเร็ว
อ่า
กำแพงเพชรถ้าอนันต์ผลอำนวยเนี่ยสายวราเทพเลย
ส่ง ถ้าเขาบอกว่าพี่อนันต์แก่ไป
นี่สายคุณวราเทพเลย
นะ
ก็เอาปริญญาเลิกหลายไงลูกพี่ทวินอ่ะ
อ่า ครับ
อ๋อนี่
แต่ตอนนี้คนที่แรงมากนะ
อ่า
ใครใครใคร
คือ
คือคุณอรรถกร
นี่ข้างล่างนี่เหรอ
ใช่
อ่า
สายใคร
ลุงป้อม
สายที่เชื่อมทั้งสองฝั่ง
สายเชื่อมสองฝั่งน้ำตาล
อ่ะ
สายเชื่อมสองฝั่ง
อ้าวทีนี้เนี่ยตำแหน่งสำคัญที่สุดคือขุนคลังเนี่ย
ครับ ขุนคลัง
ตอนนี้
โอ้โหนี่เซอร์ไพรส์มาก
น่าจะแบเบอร์แล้วใช่ไหม
น่าจะ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง
คือ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหมือนแบบว่าจะยุบอะไรนะอนาคตไอ้ก้าวไกลนะ
เก้าสิบเก้าจุดศูนย์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ไปถามใครนะเขาก็บอกว่า เออ พี่ชัยเนี่ยได้ยิน
ได้ยินไหม
ครับ
เออ
ถามว่า ผมก็ยังถามอีกแล้วพี่ชัยไหนเขาบอกว่าก็พี่ชัยชุนไง
เพราะ
ตอน
ชื่อนี้เนี่ยพี่
เพราะตอนเพราะตอนตอนแรกเลย
ครับ
ผมบอกเลยได้ข่าวว่านี่คุยกับแกนของอันนั้นเลยนะแกนแกนเลยอย่างบอกเลยบอกพี่ชัยมานั่งคลังเลย
ก็ตกใจพี่ชัยไหน
เขานึกเขานึกว่าพี่ชัยแดง <laughs> พี่ชัยชุนเออใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ
ก็ได้สอบถามแล้วนายแบงค์เนี่ยหลายท่านเนี่ยที่ได้คุยเนี่ยยอมรับชื่อนี้นะ
ครับ ชื่อนี้จะนะ
ที่กระทรวงการคลังก็ได้รับ
อ่า
การยืนยันว่าชื่อนี้มีเครดิตครับ
ครับ
เหตุเพราะรู้เทคนิครู้วิธีการทำงานและรู้วิธีการสั่งการ
คือ อย่าลืมนะครับคุณพิชัยเนี่ยนะครับคุณพิชัยชุณหวชิระเนี่ยเคยเป็นรอง ซี อี โอ ปตท.ในตำแหน่ง ซี เอฟ โอ
อ้าว
ซี เอฟ โอ ตอนนั้นใช่ไหม
อันนั้นอ่ะอันนั้นเครดิตส่วนหนึ่งนะในการทำงานเครดิตในฐานะไปรันกิจการคือไทยออยล์เนี่ยก็ทำไอ้
ครับ อืม
ไอ้ตอน
ไอ้บางจากเนี่ยทำได้ดี
ครับ
ซีเอฟ โอ ตอนที่ปตทเข้าตลาดไหม
ใช่
ช่วงนั้นเลยนี่
ใกล้ๆช่วงนั้นแหละครับ
ใช่
ช่วงนั้นเสร็จแล้วมาเป็นมาเป็นประธานใหญ่ของบางจาก
ใช่เอานี่ บางจาก
ครับ
บางจากแบบ springboard ขึ้นมาเลย
แต่ที่ที่มีเครดิตที่สุดนะ
ครับ
คุณพิชัยชุณหวชิระเป็นคนเดียวครับคือคนที่ไปแก้ต่างให้คุณยิ่งลักษณ์ว่าการจำนำข้าวเนี่ยไม่ผิด
แก้ปัญหา อ่านั่นนะ
อ๋อตอนนั้นใช่ไหม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เออ
ค่อนข้างที่จะ ชัดเจน
อืม
อ่า
นะว่าตอนนี้ชื่อนี้ ชัวร์
ชัวร์ไหม
ชัวร์อีกตัวหนึ่งนะ
แล้วนี่ต้องโอ้นี่ต้องลาออกแล้วประธานตลาดต้องไปหาคนใหม่
ต้องออก
พี่
โอ้ประธานตลาดทรัพย์อืม
พี่วี คุณพิชัยชุณหวชิระพอเข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นประธานตลาดนะคุณดู sentiment ของตลาดหลักทรัพย์เปลี่ยนเลยนะ
เออ เออ naked short ก็ไปจะ
naked short เข้าไปแก้ไข
ก็ไปเออ
อ่า
เอ็น เอ็น วี ดี อาร์เข้าไปแก้ไข
อ่าครับไป
อ่า
ครับ
ว่าด้วยเรื่อง short sell ตอนนี้
พี่พ
กำหนี่ด
วี
อะ
ไม่ต้องห่วงหรอกประธานตลาดเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยประธานตลาดต้องฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลัง
กระฉับกระเฉง ถูกต้อง
เออ โอ้
กำกับดูแลไงเอ
โอ้นี่นี่แสดงว่าทั้งทั้งต่อไปเนี่ยรัฐมนตรี
อ
ครับ
ว่าการกระทรวงคลังกับประธานตลาดทรัพย์เนี่ยคุยภาษาเดียวกัน
ใช่ครับ
ผมผมว่านะถ้าปรับครม.ในสูตรนี้อย่างน้อยความกระฉับกระเฉง
เออ
ความหวังและความรู้สึกของผู้คนมันจะดีขึ้นกว่า
อ่า
คำถามพี่โอคำถามพี่โอพี่ช้างนายกควบกลาโหมเหมาะไม่เหมาะ
เดิมครับ
ก็หลายหลายครั้งนะแม้กระทั่งคุณยิ่งลักษณ์
คุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์ควบ
คุณสมัครสุนทรเวชคุณชวนหลีกภัย
ลุงลุง ลุงตู่ควบมีควบบ้างไหม
นี่
ลุงตู่ควบ
นี่พี่วีดูนี่นะควบไม่ควบไปดูสัญญาณนี้
อืม
ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีแม้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
ผบสสผบสสเนี่ย
เคยไปคุย เคยไปคุยหลายครั้งนะ
คุยกับเขาแทบทุกวันนะ
เออคุยหลายครั้งนะ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้ปลัดกระทรวงก็คุย
คน เอาว่า ตำแหน่งที่ทหารเกรงใจมากที่สุดเนี่ย
เออ
ที่มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ถูกต้องครับ
โอ้เพราะนั้นจับตาถ้าลุกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และไปควบกลาโหมนี่ก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้แหละครับปรับครม.ครั้งนี้ก็จะได้ ซี เอฟ โอ อย่างแท้จริงทำงานกับ ซี อี โอ นายกรัฐมนตรีทวนจะปรับช่วงไหนมีสองช่วงนะฮะ หลังเก้าเมษาสภาปิดหรือว่าหลังสิบพฤษภาสวครบเทอมมาลุ้นกัน